สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านครับผม สวัสดียามค่ำคืนวันที่ 8 ตุลาครับ เจอกันกับผมบ่าวซิดเช่นเคยครับ มื้อนี้ก็สิพาเลาะป่าหาเบิ่งเห็ดเหมือนเดิมครับ หลังจากที่บ่าวซิดมามื้อวานนี้ก็ได้ไปพอสมควรครับ มื้อนี้ก็มาลุ้นไปนำกันครับว่าสิเป็นตาหมานอยู่บ่ครับ มื้อนี้ก็ได้ ไปครับพี่น้อง หมู่แรกครับมื้อนี้ สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บางส่วนบ่าวซิดก็เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่นี่เป็นเห็ดดินครับ อันนี้หน้างัวครับ หมู่แรกแหกหมานครับ นี่ครับ พอดีงามๆ เลยครับ มื้อนี้บ่าวซิดก็เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วครับ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดไคครับทั้งหลาย อันนี้เป็นเห็ดระโงกครับ นี่ครับ ดินแห้งแห้งขนาดเลย ดินแห้งแต่ก็ยังออกครับ เห็ดระโงกก็ได้ ไข่ระโงกหนึ่งไข่ครับ เห็ดไคครับ สองดอก พอดีงามๆ เลยครับ เห็ดก็ได้ โอ้ ไข่น้อยไข่นึงครับ ระโงกสวยๆ ครับ เห็ดไคครับ เห็ดไคครับ พอดีงามๆ ครับ เห็ดไคอีกครับ งามอยู่ดอกนี้ก็ได้ครับ อันนี้ดอกน้อยครับ อันนี้ไข่ระโงกครับ คือกินยากแท้ อ้าว เกือบไม่หักไหม โอ้ ปึ๊บ เออ ได้แล้วครับ ระโงกครับ ชัวร์ครับ เห็ดไคครับ ดอกนี้สวยๆ ครับ โอ้โห ว่าแต่เห็ดไข่บ่แม่นครับ อันนี้เห็ดเผิ้งข้าวครับ เห็ดเผิ้งข้าวครับ นี่เห็ดไข่อีกครับ ดอกนี้สวยๆ ครับ นี่ก็เป็นเห็ดไข่ครับ โอ้ ดอกน้อยมันครับ โดยเฉพาะดอกที่ใหญ่พอสมควรครับ เห็ดไข่อีกครับ ถ้าบ่สังเกตนี่สิเบิ่งบ่ออกเลยครับว่าเป็นเห็ดไข่ครับพี่น้อง เพราะว่าเบิ่งดอกแล้วคือสิบ่แม่นเห็ดไข่นี่ครับ เห็ดไข่อีกสองดอกครับ หน้าก็เริ่มแตกแล้วเห็ดไข่ก็ได้ บ่สังเกตนี่เบิ่งบ่ออกเลยว่าเป็นเห็ดไข่ครับ นี่ก็เห็ดไข่อีกครับ สองดอกครับ มีแต่เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ นี่ก็เห็ดไข่อีกครับ พอดีงามเลยครับ เห็ดไข่อีกครับ ถ้าเฮามาดึกก็สิประมาณนี้แหละครับ เห็ดไข่ก็ส่วนมากก็ถ้ามาก่อนเขาก็สิเป็นดอกงามอยู่ครับ เห็ดอย่างอื่นก็ออกคือกันเลย แต่บ่าวสิทธิ์ทันได้หาครับ โอ้โห เห็ดไข่ครับแบบนี้ อื้อหือ เห็ดไข่อีกครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวสิทธิ์ขึ้นมา พี่น้องสิสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ บ่าวสิทธิ์คือมีแต่เห็ดไข่ครับ ว่ามาเห็นแล้วก็ได้เก็บครับ เห็ดไข่ก็ได้ โอ้ แต่ละหม่องออกก็บ่ได้น้อยๆ เห็ดไข่ครับ เห็ดระโงกครับ เก็บเห็ดไข่หลายก็เห็นเห็ดระโงกให้เก็บแหน่ครับ นี่ดอกน้อยครับ ไข่อีกครับ ดอกนี้สวยๆ ครับ ดอกนี้ยิ่งสวยมากเลยครับ ดอกนี้ ไข่ระโงกหนึ่งไข่ครับ ยังพอได้เห็นอยู่ไข่ระโงกก็ได้ ระโงกครับ เริ่มเห็นแล้วระโงกก็ได้ สองไข่ครับ ไข่สองดอกครับ เห็ดระโงกครับ วิกฤตหนักแล้วเห็ดระโงกก็ได้ เริ่มบ่อยากออกแล้วครับ นี่ก็เป็นเห็ดไข่ครับ สีเหลืองบานครับ ผมแยกชิ้นส่วนก่อนเลยครับ ละโงกดอกน้อยดอกหนึ่งครับ ไข่ครับ อ๋อ เห็ดไข่ครับ เอ้า นี่อีกดอกหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็แม่น อันนี้อีก โอ้ มีแต่เห็ดไข่ครับ นู่นก็แม่น ดูพี่น้อง แม่นหมดแล้ว ผู้ขาวๆ ผู้เห็ดไข่ครับ ก็สิเป็นการเลาะเก็บแล้วบาดนี้ อ๋อ อันนี้ก็เกิดยังบ่วิดขี้ดินก็แม่นครับ เห็ดไข่สองดอกครับ โอ้ อีกดอกหนึ่งครับ สวยๆ ครับ ดอกนี้คือกันครับ ละโงกครับ ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วครับ ก็เริ่มแจ้งออกมาแล้ว เริ่มเห็นที่เห็นทางแล้วตอนนี้ ดอกบานสองดอกครับ แยกชิ้นส่วนครับ เอา เสียหายแล้วเนาะ เสียหายแล้วเนาะ อันนี้อีกหนึ่งไข่ครับ ป๊าดโธ่ สองดอกนี่สวยๆ ครับ แจ้งแล้วทีนี้ โอ้ หนาม โอ้ สวยครับ สวยมาก สวยมาก สองดอกนี้ อีกไข่หนึ่งครับ ป๊าด ดอกบานครับ เอา เห็นแล้วก็เก็บครับ ใส่ชิ้นส่วนครับ ดอกบาน เอาแต่ดอกบานก็สิเต็มแล้ว ละโงกก็ได้ หนึ่งดอกสวยๆ ครับ จูมหนึ่งพอดีงามครับ สีเหลืองบานหนึ่งดอกครับ แบบนี้ก็แยกชิ้นส่วนเหมือนเดิมครับ สีเหลืองบานครับ โอ้ย น่าสิเห็นตอนจุ่มๆ เนาะ เสียหาย ดอกจูมน้อยดอกหนึ่ง ตัวนี้เอาบ่ได้แล้ว เก็บมาแล้วก็ประมาณนี้แหละครับ สีเหลืองก็ได้ สีขาวครับ นี่ดอกนึง นี่อีกดอกนึงครับ ไข่นี่สวยๆ ฮะ แบบนี้อีกหนึ่งไข่ครับ ละโงกครับ อุ้ย สวยๆ ครับ เต็มแล้ว ไข่หนึ่งครับ โอ้ อีกครับ สามไข่ครับอยู่นี่ ชัวร์ไม่ชัวร์ก็เบิ่งได้ครับ ไข่หนึ่งอยู่นี่ ยังบ่วิดขี้ดินปานใดครับ เห็ดไคครับ หนึ่งดอก นี่ก็เห็ดไคอีกครับ นี่ก็เห็ดไคครับ ดอกน้อยครับ เห็ดไคอีกครับ นี่อีกดอกนึงครับ สรุปการหามื้อนี้ครับ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดไคกับเห็ดระโงกครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้พอสมควรอยู่ครับ เหลือกระยังจนว่าได้ใส่ถุงครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับ มื้อหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ